ครับสวัสดีครับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมครับวันนี้มาอ่าโชคดี เอฟ ซี ท่านที่ได้มาพบอ่าปู่สี่หกอ่าปู่สี่ห้าอ่าปู่สี่ห้าอยู่ที่วัดปู่สี่ศูนย์กันพี่น้องชมก็จะได้มาขอแนวทางกันโค้งสุดท้ายกันนะครับผมของปู่สี่ห้ากันครับผม
ออกศูนย์ศูนย์ตัว อ่าเล่าเล่าเล่าก็เจาะเจ็ดห้า
ลาว
วิ่งรูดหกกับเจ็ด
อ๋อแม่นบ่เอ้ามื้อวานบ่เห็นบ่เห็นลาวปู่มื้อวานนี่
สี่ พระหัตถ์บ่ได้ไปทายมีแต่พ่อเพชร
อ๋อ
มีแต่พ่อเพชรไปทาย
ปกติสิเอาเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มทุกมื้อล่ะลาวน่ะ
<laughs> เออเออ
อันนี้ของปู่บนบ่ค่ะห้ากับเก้าบ่
ให้ปู่บอกให้ฟัง
ข้างบนข้างบนวิ่งห้ากับเก้าชนแต่ว่าเก้าเก้าบ่ได้ลงให้เพราะว่าเก้าเก้านี่ชนหลักสิบอยู่สี่สูตรแต่ว่าชนหลักหน่วยเก้าสูตรอ่าหลักสิบมีหนึ่งห้าเก้าก็บ่ได้ลงให้แต่เก้าเก้าอันนี้คือตัวตรงๆเลย
ครับผม
หนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งเก้านี่ตรงๆเลย
พวกเขากับเด็กกันปูนเกสอง
อ่า บัดที่นี้ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เด้อเก้าเก้าเพราะว่าหลักสิบก็มีสี่สูตรหลักหน่วยมีเก้าสูตรเลขเก้าแล้วก็ตัวรองก็คือห้าหนึ่งสองเก้าข้างล่างอาจารย์ให้วิ่งรูดเก้าตัวเดียวอ่า
เก้า อืมบนก็หนึ่งล่างก็หนึ่งบ่ค่ะ
อ่าวิ่งรูดเก้าตัวเดียวหนึ่งห้ากับหนึ่งเก้าอ่าตัวตรงๆเลยข้างล่าง
กับวิ่งล่าง
อ่า
วิ่งล่างเก้าเม็ดเดียวเนาะพอเนาะเอาไอ้ปูครับ
วิ่งล่างเก้าเก้าตัวเดียว
ทานโทษครับ
อ่าแต่ว่าข้างบนนี้หารองเก้า
หนึ่งห้าเก้าหนึ่งไอ้ห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งสองเก้า
อ่า แม่น
แม่นแต่คือบอ
อ่า
เนาะตัวรองเนาะ
แต่ว่า
วิ่ง
ลายหัวมัน
เด่น เด่นที่สุดคือห้าเก้าข้างบน
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ห้าเก้า
เสิร์ฟแต่กาแฟกันนอนหลับก็นอน
เด่นสุดคือห้าเก้า
อ่า
ครับผม
หนึ่งห้าเก้าประมาณ
ข้างล่างก็หนึ่ง
อ่าเพราะว่าเลขเลขห้าตัวนี้ชนเลขประมูลห้าแสนอ่าเลขประมูลห้าแสนเพิ่นให้มาห้ากับสี่อ่า
หนึ่งห้า
มาบอกไว้ใจกันนะ
เออ
เดี๋ยวมึงโดนเจ๊
อ่าเลขประมูล บ่ทันหลุดเด้เลขประมูลบ่ทันหลุดเด้สองปีแล้วเกือบสอง
เออ
เสียง
โอ้
ปีแล้ว
ดังอย่าเสียงดัง
ครับผม
เออเลขประมูล
ให้เพื่อนที่ค่าเนี่ยเอฟซี
อ่าบัดทีนี้เลขเลขประมูลล่างเพิ่นให้มาหนึ่งกับสี่มาตัวหนึ่งแต่ว่าอาจารย์บ่มีติดสี่บ่มีติดก็ก็เลยเอาหนึ่งเพิ่นมาใส่หนึ่งหนึ่งห้ากับหนึ่งเก้า
ครับผม
เลขประมูลเพิ่นมาหนึ่งกับสี่มาหนึ่งตัวหนึ่ง
ครับผม
ซองล่างหกหมื่นน่ะนะอ่า
ปูได้จับเอาหนึ่งมาใส่เนาะครับเนาะ
แม่นก็เอาหนึ่งมาใส่หนึ่งห้ากับหนึ่งเก้า
ครับผม
เพราะว่าของอาจารย์หาข้างล่างก็มีอยู่สี่ห้าสูตร
หนึ่งห้าคือเด่นถึงวันนี้หนึ่งห้าเนาะ
ก็เป็นชุดเด็ด
ไอ้ว่านี่
อ่า
ในหลายอาจารย์ให้
เอาตัวเลขตัวกันเลย
ฮะ
ห้าเด้
ตัวเดียวกันเลย
หลาย
คือซื้อไว้อยู่หาหนึ่งเก่า
เออ เออเออเออเอา
มันตรงกันไว้ว่านไปหาปูเจซองกับหาหนึ่ง
เอาก็ ก็เป็นแนวทางดีๆเนาะเป็นแนวทางดีๆ
แม่น มันเข้ากันพอดีเนาะ
อืมอืมก็พอดี
หนึ่งเก่ากับมาใหม่เนาะนี่ไหม
ก็ อาจารย์อาจารย์ยันตาหาเก้าเก้าก็หนึ่งเก้าเก้าเท่านั้นล่ะเพราะเก้านี่ก็ชนหลักสิบสี่สูตรเนาะชนหลักหน่วยเก้าสูตรได้เก้าหลักหน่วยเม็ดเดียวหลักสิบมีหนึ่งหาเก้าบัดนี้ บ่ได้ลงให้แต่เก้าเก้าเท่านั้นล่ะ
ปูฟันให้ตัวเดียวกับปูฟัน
ครับผม
เลขเลขบนเลขล่างเนี่ย
ให้ตัวเดียวแม่นบ่
แม่น
เจ๊แดงได้มาหนึ่ง
คือกันเนาะ
หนึ่งเก่า
ได้มาหนึ่งบนค่ะ
อ๋อหนึ่ง
ฟันเอาใส่ไปใส่ให้ตัวใด
หนึ่งบนก็ใส่กับห้านี่แหล้ว
หนึ่งห้า
ก็เป็นหนึ่งห้าแล้วครับ
ใส่กับห้านี่แหล้วนี่โตโตกัน
หนึ่งห้า
แต่ว่าหลักสิบกับหลักสิบบ่ค่อยมานำกัน ผิดพลาดแค่สองงวดคือศูนย์หนึ่งสองออกนำกัน
อืม
ออกสามตัวแล้วก็ สองสามสี่ออกนำกันออกสี่สองที่ที่งวดนั้นอาจารย์จับไปหกสี่ศูนย์นั่นเด้กับเก้าสี่ศูนย์ คือว่าสิมาหนึ่งตัวนะหลักสิบนี่หลักสิบงวดนี้หนึ่งห้าเก้าสิมาสิมาสิบได้หนึ่งตัวแต่ว่าก็ก็ผิดพลาดมาสองงวดคือศูนย์หนึ่งสองมาหนึ่งตัวก็มาสามตัวเลยจังซี่นะ ก็ผิดพลาดคือกันสองงวดที่แล้ว บัดงวดนี้หลักสิบเป็นหนึ่งห้าเก้าก็สิมาได้ตัวหนึ่ง <coughs> หลักสิบเด้ คันมานำกันจังซี่มันหน่อยหน่อยที่สิออกนำกันน่ะข้างบนนะเฉพาะบน
อ๋อค่ะค่ะ
กัด
แต่ว่าแต่ว่าต้องจับใส่จังซี่คือหลักหน่วย
ได้เลขวิ่งมาหนึ่ง
ก็ก็แล้วแต่ โอ้คันได้หนึ่งก็จับใส่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าแล้ว
สองตัวมาหนึ่งหาหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเก้าค่ะ
ได้บนบ่ แต่ว่าหลักหน่วยบนมีตัวเดียวคือเก้า
คือเก่าเด้
หลักหน่วยบนคือเก้าตัวเดียว
แต่ว่าหนึ่งจังมันสิอยู่หลักใดเป็นได้ทั้งสิบทั้งหน่วยค่ะ
แม่ อ่าถ้าเป็นได้ทั้งสิบทั้งหน่วยก็พิจารณา
เอาหนึ่งเก้านี่เนาะ
เออๆเพราะว่าในสูตรของอาจารย์เด้อ เอฟ ซี คือว่าสูตรไผสูตรมันเนาะ
ครับ
แล้วแต่คนมักแต่ว่าสูตรอาจารย์ได้เก้าหลักหน่วย
ว่าให้หาไปใส่เอาว่าเพิ่นว่า
ครับผมเก้าหลักหน่วย
จัดหนึ่งเก้าล่ะเขาทะเบียนรถดีขึ้นยังไง
หาตัวใส่เอา
<laughs>
อืม
หนึ่งเก้ากับหนึ่งห้า
วันนี้เลขหลักสิบผม
เออ
หลักสิบบนของผมนี่ได้หนึ่งกับสาม
นั่น
หลักสิบบนหนึ่งกับสามก็เข้า
เออ ก็
ครับ
กันเลย
สามเก้าอีกก็ได้บัดนี้
อืม
หนึ่งกับ
อ่า
มันก็สิ
สาม
หนึ่งเก้าสามเก้า
หนึ่งเก้าสามเก้า
แม่นครับประมาณนั้น
<laughs> แต่ว่าของอาจารย์บ่มีสามแต่ว่าก็ ก็มีหลักหลักสิบมีหนึ่งห้าเก้า ย่านแต่เก้าเก้านี่ล่ะเนี่ย
ลักหยังเกาะพ่อแต้มของเจ้าลักหยังเกาะ
หลักสิบบนครับ
ตัวใด
เออ
หนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
หลักสิบ โอ้หลักสิบพอแต้มหนึ่งกับสาม
หลักสิบเลยแม่นบ่เก้าสามเก้าหนึ่งบ่
ว่าจะว่าเด้อว่ามาสามเก้า
บ่แม่นบ่
ว่าอย่าอย่าต้องมาว่าต้องมา
สามเก้า
สามสาม
เลย
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
สามเก้าหนึ่งเก้านะครับผม
อย่าว่า
ตัวนี้ละ
ให้มันมาสามเก้าหันท่าเก้าสามละตายพาหาตาย
เพราะเพราะว่าหลักสิบพอแต้ม
อาหัดซื้อว่ากลับเด้
เออ
เจ้
ซื้อซื้อได้เก้า
โอ้
ครับผม
สาม
ได้เสียงดังแล้วจ้ะ
ประหัดประหัดซื้อเก้าสามบ่โอ้ย
ครับผม
เจอแน่งวดนี้พระหัตถ์
บอกให้กลับเพิ่นก็บ่กลับ
เพราะว่าหลัก หลักสิบพอแต้มเราก็บ่ค่อยพลาดเด้ของเราก็เดินดีคือกัน
ครับผม
หลักหน่วยมันมีเจ็ดแปดเก้า
นั่นเห็นบ่
มันมา
เจ็ดแปดเก้า
ส้นที่เก้า
มาส้นมาส้นของ
นั่น
อ๋
เอออาจารย์เก้า
อ
ที่เก้าอีก
ถ้าเก้าก็เก้าหนึ่งเก้าสาม
เออ
อ๋อ
ก็หนึ่งเก้าสามเก้า
หนึ่งเก้าสามเก้าอ๋อ
หนึ่งเก้าสามเก้า
ครับเราอาจารย์ให้หนึ่งเก้าเนาะ
คันว่าเก้าสามประหัดเราดีใจ
เขาตัวสามเก้าอ่ะ
เราซื้อเก้าสามลอตเตอรี่หลาย
บอกกลับเพิ่นก็บอกกลับเด้อหัด
เออเราใจเดียว
เดี๋ยวสิได้ห้องให้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้ อ่า
จะไปสิให้สิห้องละ
เมียน
เอาเขาเขาซื้อควบบ่เด้
เออก็พิจารณาเอา
แต่ว่าที่เนี่ยก็คือกลับไปเนาะอาจารย์เนาะเลขมันก็บ่บ่
กลับตัวแล้วบนล่าง กลับ
แม่นแม่นแม่น
แน่นอนเนาะ
กลับตัวบน
อืม
คือ
ล่าง
บางเทื่อเฮาว่ามาหลักสิบมันก็ไปหลักหน่วยได้
กลับไว้
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเนาะ
คือ
เออแม่นครับ
คัน
กันไว้
กันไว้ดีที่สุด
คัน คันเรามั่นใจเราก็เอาครับอืมอืม
หลายคนหลายแนวทางหลายความมัก
ครับผม
อ่าเป็นแนวเป็น
ผู้ใดมักอาจารย์ต้นเศรษฐีก็อาจารย์ตามอาจารย์ต้นเศรษฐีนี่แหละ
เอ่อเอ่อเป็นแนวทางดีๆพิจารณาเอาเนาะอืม
ค่ะ
เอา
เอาเป็น
ครับผม
แคปหน้าจอไปเนาะครับเนาะ
แนวทางดีๆ
ขันมักทุกอาจารย์ก็มักได้อยู่
สำหรับปู่สี่ห้าเนาะครับอาจารย์ต้นเศรษฐีครับผม
เออ
ค่ะ มันมันแต่ว่าเก่ามักน้ำปูอยู่หรอกเก่านะมัก
เดี๋ยวสเกามักตัวดีนี่
กัน
สิบเก้ารถเนาะทะเบียนรถ
เออ
จมไปตัวเดียวรถสิบเก้าตัวเดียว
อืม
จะทะเบียนทะเบียนรถพร้อมทะเบียนรถ
ซื้อลอตเตอรี่ตั้งแต่มือเล็กออกหมดเลยนั่น ค่ะ
ครับ
โยมเดือนสกาว
แม่นอยู่ ทิมก็บ่ได้
หนึ่งเก้าทะเบียนรถ
มันเคยถือหลังงูตัดหน้าพร้อม
อืม
อืม
บนนี้วิ่งห้ากับเก้ามันมาครับอาจารย์
แม่นเด่นห้ารองเก้า
เล่นห้าล่องเก้า อืมห้าเก้าก็มีจับคู่เนาะครับเนาะ
อ่า จับคู่หาเก้ามี
แต่ว่าเลขบนเลขล่างนี่อันเดียวกันไหมครับอาจารย์
คือสิเป็นอันเดียวกันเพราะว่า
อืม
อ่าได้หนึ่งเก้า
ครับ
กับหนึ่งห้า
ครับ
แต่ว่าวิ่งเก้าวิ่งเก้าตัวเดียวข้างล่าง
อืม
อ่า
ครับ
ส้นส้นหาอยู่หลายสูตรอยู่แต่ว่าหั้งบ่เด่นเท่าเก้า
ครับ
อ่าหั้งบ่เด่นเท่าเก้า
เอา
ประมาณ
เอาซ้ำนี้แล้วเนาะปูเนาะอาจารย์ต้นเศรษฐี
อืมอ่ะอ่ะ อืม
เฮงเฮงรวยรวยๆทุกท่านทุกคน
อ่ะอ่ะ
อ่าขอให้ทุกท่านโชคดี
ครับ
ค่ะ
อ่า
มาน้ำกัน
จากลาพารวยขอลา
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะ
ชมไปเพียงเท่านี้เนาะครับ
แคปหน้าจอไว้
อืม
ขอบคุณครับ
ครับผม
แคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับเนาะเลข
ของอาจารย์
ก็บ่หลายคู่นะครับเนาะเลขสองหางล่าง
ของปู่สี่ห้ากันนะครับผม
ปู่สี่ห้าหรือว่าอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับเนาะ
แคปหน้าจอไว้
ที่มือซีเสียง โด่งดังนะครับ หนึ่งห้าเก้า ห้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า ตัวร่องไว้กับหาหนึ่งกับสองเก้าครับอาจารย์
โอเคบ่ได้เด้อ
ครับล่างก็วิ่งเก้าตัวเดียวครับหนึ่งห้าหนึ่งเก้าครับปูมันเน้นเก้านะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อเอฟซี
เก็บไปแม่เจ้าตัวเก็บไปอีกแม่ สร้างคนเป็นหลาย
เอาละครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับผมกับกราบนมัสการ อ่าทั้ง ผู้หลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี กันครับผมเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับเด้อ
ให้รวยเด้อเฮงๆรวยๆ
ปังๆรวยๆกัน
เจริญพรเจริญพร
ครับผม
เขียนจนบ่ประกาศจนเบิดล่ะแทงนี่
นะครับมา ตามคลิปต่อไปนะท่านผู้ชมคลิปต่อไปเป็นของปู่กันนะครับ เอาทักทายคลิปที่เขามาแล้วก็ขอให้โชคร่ำรวยๆกันสุขคนได้เป็นน้องเด้อ
ครับเอฟซีโรงเรียนเนาะ
มันมันกันต่องวดกันปังๆกันสุขคนสวัสดีครับผม
มาฮัดกันมานะครับเนาะ
ได้ได้ลอตเตอรี่สองใบ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเจ๊แดงโอ้หอดเจ๊แดงครับ
เลขเล่าบ่แม่นบ่เข้าเอาอยู่แต่เราอยู่ชีวิต
ไม่หรอกผมเป็นไทยหลังงูป่ะนี่
เอาสำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมติดตามปู่สี่ศูนย์กันนะครับผม มา ติดตามกันครับผม ปู่สี่ศูนย์กัน
อันนี้ก็แปดผ้ารวย
ครับผมผมสวัสดีครับผม
เนาะพอกันทีมงานมานำกัน
ครับผม
ครับ อันนี้ก็พ่อเพชรพารวย
ครับสวัสดีครับ
นะครับเนาะครับสวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม กราบสวัสดีครับผม